สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสี่โมงเย็นนะคะ ทักทายจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เอาบรรยากาศทุ่งนามาให้ดูนะคะวันนี้ นี่ค่ะ หลังเลิกงานแล้วนะคะ เลยแวะเข้ามาดูทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาเขานะคะ ไม่ใช่ทุ่งนาเราค่ะ <laughs> มาดูบรรยากาศสวยๆค่ะ ท้องฟ้าที่มืดมิดมาแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ ข้าวสีเหลืองและค่ะ ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แต่ก็เกี่ยวไปบ้างแล้ว บางส่วนก็มีนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงามค่ะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ ค่ะใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ